สวัสดีค่ะวันนี้เรามาพูดเรื่องเกี่ยวกับพรบรถยนต์นะคะประกันภาคบังคับพรบรถยนต์หรือประกันรถยนต์ภาคบังคับ Compulsory Motor Insurance คือประกันภัยตามพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถ พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า ซึ่งเริ่มมีผลบังคับใช้ในวันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบหก โดยกำหนดให้รถยนต์รวมถึงรถจักรยานยนต์ทุกคัน ทุกชนิดที่จดทะเบียนกับกรมการขนส่งทางบกและรถที่ขับเคลื่อนด้วยกำลังเครื่องยนต์ ไฟฟ้าหรือพลังงานอื่นต้องทำประกันภัยภาคบังคับตามพรบรถยนต์นี้ ความคุ้มครองค่าเสียหายเบื้องต้น ได้รับเลยไม่รอการพิสูจน์ถูกผิด ค่ารักษาพยาบาล ตามจริง สามหมื่น บาท การเสียชีวิตสูญเสียอวัยวะหรือทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิง สามหมื่นห้าพัน บาท คุ้มครองค่าเสียหายที่เกินกว่าค่าเสียหายเบื้องต้น จะได้รับหลังจากพิสูจน์แล้วว่าไม่ได้เป็นผู้ที่ต้องรับผิดตามกฎหมาย ค่ารักษาพยาบาล ตามจริง แปดหมื่น บาท การเสียชีวิตหรือทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิง ห้าแสน บาท การสูญเสียอวัยวะ สองแสน ถึง ห้าแสน บาท ค่าชดเชยรายวัน จ่ายตามจำนวนวันที่เข้ารักษาตัวในฐานะผู้ป่วยใน สองร้อย บาทต่อวัน สูงสุดไม่เกิน ยี่สิบ วัน จำนวนเงินคุ้มครองสูงสุดไม่เกิน ห้าแสน บาทต่อคน วงเงินความรับผิดสำหรับรถยนต์นั่งไม่เกิน เจ็ด ที่นั่งรวมผู้ขับขี่ไม่เกิน ห้า ล้านบาทครั้ง วงเงินความรับผิดสำหรับรถยนต์นั่งเกิน เจ็ด ที่นั่งรวมผู้ขับขี่ไม่เกิน สิบ ล้านบาทครั้ง